ครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทางช่องสิน พารวยทุกๆคนเนาะครับเนาะ ครับมื้อนี้ก็สิมาลงเลขเด่นบนล่างประจำงวดวันที่ 16 มีนาคม พ.ศ. 2568 ครับ เด่นบนล่าง2ตัวมา1ตัวครับ ครับก็มาเบิ่งกันเลยครับ จากงวดวันที่ 16 เดือน 3 68 เด่นบนล่าง2ตัวมาตัวครับ2ตัวมา1ตัวครับ เด่น 6 กับ 8 ครับ เด่น 6 กับ 8 ล่าง2ตัวมา1ตัวเด่น 6 กับ 8 ครับ เตะจับคู่ครับ6มาหลัก 10ครับ เด่น 6 กับ 8หลัก 10 60 61 62 63 64 65 80 81 82 83 84 85ครับ 12คู่ตรงครับ12คู่ตรง12คู่ตรง83 84 85เด่น3คู่ครับ ถ้า6มาเนาะครับเนาะ63 64 65ครับ แคปหน้าจอได้ครับพ่อแม่พี่น้อง แคปหน้าจอ ครับสำหรับเลขเด่นบนล่าง2โตมา1โตประจำงวดวันที่16 มีนาคมพ.ศ. 2568ครับเด่น2โตมา1โตเด่น6กับ8ครับเด่น6กับ8เด่นมาตั้งเด็ก8เลยครับ ส่วนเลขจับคู่ก็มี60 61 62 63 64 65ครับ80 81 82 83 84 85เป็นชุดตรงเด้อครับเป็นชุดตรง พ่อแม่พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าซื้อลอตเตอรี่เนาะครับเนาะก็ให้ ซื้อ มักคู่ใดเนาะครับมักคู่ใดอันนี้เป็นแค่ทางเลือกเด้อครับบ่ได้ให้ซื้อเบิดเนาะครับเนาะสมมุติว่า เลขอยู่ใน12คู่นี้ตรงกับเลขที่เราคิดไว้ก็จังเลือกเอาคู่นั้นเด้อครับมักคู่ใดเอาคู่นั้นนะครับเนาะ เพราะว่าเป็น ชุดเลขที่ เลือกซื้อครับบ่ได้ซื้อเบิดครับ ตรงใจตัวใดมักตัวใดก็เอาเลือกเอาตัวนั้นเนาะครับเนาะคิดว่าถ้า6กับ8มาต้องมาแบบนี้ครับต้องมาแบบนี้แน่นอนครับ สุดเด่นก็มีเด่น83 84 85ครับเด่น83 84 85เป็น สุดเป็นเลข สูตรใหม่ครับเป็นสูตรใหม่เด้อครับ คันมามักสอบกับเบิ่งไปก่อนเนาะครับเนาะ เป็นสูตรใหม่เดินมาหลายงวดแล้วครับ เอามาลง งวดนี้เป็นงวดแรกครับลงเป็นงวดแรกนะครับเนาะ เพื่อให้พ่อแม่พี่น้อง ได้ตัดสินใจเนาะครับผู้ที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวง นะครับ ลองเอาไปพิจารณาเบิ่งเอาไปเปรียบเทียบกับอาจารย์อื่นเบิ่งเด้อครับเด้อ สูตรนี้บ่ผิดหวังครับจริงๆแล้วสูตรนี้มันเดินยาวมากแต่ผมบ่ได้เอาว่าตัดเป็นเลขเด่นเลขวิ่งเนาะครับเนาะ ส่วนแรกก็จะเป็นเลขตัดเนาะครับเดินยาวมาหลายปีครับเป็น สูตรนี้ประมาณ30ปีนะครับสูตรนี้เป็น สูตรนี้30ปีแต่บ่ได้เอามาเป็นบ่ได้เอามาหาเลข บ่ได้เอามาเป็นเลขที่ส้นแล้วเอามาเป็นเลขเด่นครับคือเอาไปเป็นเลขเอามาเป็นเลขตัดเนาะครับเนาะสมัยก่อน เมื่อก่อนผมเอามาเป็นเลขตัดแต่เดี๋ยวนี้ เอามาเป็นเลขเด่นบนล่างครับ ให้พ่อแม่พี่น้องลองเอาไปพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ มักถ้าชอบก็ ลองลงทุนลองลงทุนเบิ่ง จอดเบิ่งจัก5บาท10บาทเนาะครับครับสำหรับคลิปนี้การ บ่มีหยังหลายเนาะครับเนาะขออวยพรให้พ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนที่มักเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงจงโชคดีมีชัยมีเงินใช้ได้หลายทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อสวัสดีครับ